ช่วงเวลาตีหนึ่งของเมื่อวานนะครับทุกคนครับโอ้โหมีข่าวเศร้าจริงๆนะครับอาจจะเศร้าเกือบไม่ทุกคนแต่ส่วนตัวผมผมมองว่า เศร้าปนกับความเสียดายมากกว่านะครับก็มีข่าวนะครับรายงานจากเทียร์หนึ่งเลยนะครับแมตต์ลอนะครับบอกว่ามาริซิโอโปเชติโน่เนี่ยตกลงที่จะออกจากเชลซีไม่มีการปลดไม่มีการทะเลาะใดๆทั้งสิ้นทั้งสองฝ่ายจับมือกันและตกลงที่จะแยกทางกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันนะครับโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่เศร้าแล้วหลังจากนั้นก็ มีทางด้านของสโมสรเรานะครับที่ออกเป่าประกาศมาเองเลยนะเออแบบลง อะไรแบบเป็นทางการเลยนะครับว่าพอสนั้นโดนเด้งเรียบร้อยนะครับซึ่งโอ้โหหลังจากที่พอสโดนเด้งนะ เจ้าตัวนะครับก็ได้ ให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อนะครับบอกว่า ผมขอขอบคุณกลุ่มเจ้าของเชลซีและผู้อำนวยการสำหรับโอกาสที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งกับประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรนี้ สโมสรกำลังเป็นไปในทางที่ดีและ การเดินหน้าต่อสำหรับพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลยุโรปในอีกหลายปีข้างหน้าโอ้โหนี่คือคำกล่าวของมาริซิโอโปเชติโน่นะครับซึ่งพอกล่าวแบบนี้เนี่ยแฟนบอลต่างประเทศแฟนบอลในไทยหรือแม้แต่แฟนบอลหลายๆประเทศอย่างอื่นเนี่ย ที่เป็นแฟนเชลซีเนี่ยโอ้โหให้กำลังใจ เยอะมากๆนะครับก็บางคนนะครับก็บอกว่าโชคดีที่มีนายเข้ามานะไม่กล่าวร้ายป้ายสีขอให้โชคดีรู้สึกผูกพันเหมือนกันบางคนก็บอกบอลกำลังมาดีๆเปลี่ยนอีกแล้วกว่าจะจูนกันติดกว่าจะเล่นเข้าแผนใหม่อีกก็เล่นไม่ได้เหมือนเอ่อเหมือนก่อนคอยดูครับว่ากว่าจะลงตัวต้องใช้โค้ชกี่คนโอ้โหถือว่าอันนี้ผมมองว่าเห็นด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหกว่ามันจะจูนติดอะทุกคน เนาะคือแบบผมเสียดายแทนจริงนะครับเออก็ประมาณนี้แหละสำหรับคอมเมนต์นะครับซึ่ง เอ่อหลายๆตำนานนะ ที่เอ่อมีส่วนเกี่ยวข้องกับเชลซีหรือที่แบบเขาแบบห่วงใยเชลซีหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็กล่าวแบบโอ้โหรู้สึกเสียดายแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งเอ่อและหลังจากนั้นนะครับแมตต์ลอนะครับก็รายงานอีกนะครับว่าเชลซีไม่มีแผนที่จะดึงโทมัสตูเคิลและคอนเต้หรือมูรินโญ่กลับมาคุมทีมอีกนะครับโอ้โหซึ่งใครที่รอลุ้นนะก็ตัดใจไปได้เลยนะครับซึ่งแมตต์ลอนะครับรายงานโค้ชที่น่าจะมีความเป็นไปได้ละกันนะครับก็แมตต์ลอนะครับมีรายชื่อประมาณสี่คนนะครับทุกคนครับก็มีเซบาสเตียนเฮอร์เนสของสตุตการ์ดมิเชลซานเชสของคิโรนาคีเลนแมคเคนนาของอิปสวิชทาวน์เอนโซมาริสกาของเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งโอ้โหทุกคนดูรายชื่อดีโอเค รู้แหละว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินรู้แหละว่าอย่าเพิ่งไป ด้อยค่ากับโค้ชที่แบบ อาจจะยัง no name อาจจะยังไม่มีชื่อเสียงอะไรมากนักแต่ ส่วนตัวผมอะผมก็อยากได้โค้ชที่แบบถ้ามึงจะปลดพอส ในลักษณะที่แบบทำผลงานได้ไม่ดีพอแล้วคุณใช้ เอ่อพอชเนี่ย หวังจะทำทีมในฤดูกาลนี้แต่คุณทำไม่ได้อะซึ่งคุณจะไปเอาโค้ชอายุน้อยซึ่งโอเคผมผมผมไม่ได้บอกนะว่าเอ่อโค้ชอายุน้อยมันแย่แต่ส่วนตัวผมอะผมมองว่าควรจะหาโค้ชที่แบบเก่ากว่านี้ดีกว่าไหม ประสบการณ์แน่นดีกว่าไหมส่วนตัวนะผมมองว่า มันน่าจะช่วยอะไรเชลซีได้มากกว่านะครับเออหนึ่งเลยคือบอลยุโรปเพราะว่าเรามี ได้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์หรือไม่ก็ยูโรป้านะเออผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับโค้ชที่ต้องการมีประสบการณ์ถึงแม้ว่าโค้ชดาวรุ่งมันก็อาจจะทำได้แต่ คนที่มีประสบการณ์อ่ะก็ยังไงก็ต้องย่อมดีกว่าคนที่แบบ เอ่อไม่มีประสบการณ์ปะเออยกตัวอย่างการทำงานเนี่ยคุณเคยทำงานเอ่อ part time กับ full time เนี่ยอันไหนมันดีกว่ากัน เขาต้องรับคนที่รับ full time เพราะอะไรเพราะว่า full time นั้นดูมีความเชี่ยวชาญชำนาญกว่าก็เหมือนกันกับโค้ชอันนี้ส่วนตัวนะที่ผมมองนะครับเออ และเพื่อที่มันจะเป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าเชลซีนั้นไม่ต้องการ โค้ชอายุเยอะนะครับก็เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนอีกแล้วนะครับประมาณตีสองนะครับทุกคนนะครับก็โรมาโนนะครับบอกว่า ไม่มีการพูดคุยอย่างจริงจังระหว่างเชลซีกับโทมัสทูเคิลหรือฮันซี่ฟิกความต้องการของสโมสรยังคงเป็นการหาผู้จัดการทีมอายุน้อยโอ้โหถือว่า เป็นอะไรที่ น่าตกใจเหมือนกันแล้วก็ มันไม่ควรอะส่วนตัวผมผมอยากได้โค้ชที่แบบมีประสบการณ์นะเอออันนี้ความคิดเห็นของผมนะครับแล้วก็โรมาโน่นะครับยังรายงานอีกนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังมองหาผู้จัดการทีมที่มีความยืดหยุ่นในแท็กติกมีหลากหลายรายชื่อได้ถูกนำมาพิจารณาระหว่างกลุ่มเจ้าของภายในและกลุ่มผู้อำนวยการกีฬาโทมัสแฟรงค์เป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงรวมถึงคีแลนแมคเคนนาแต่ทุกอย่างในตอนนี้ยังคงเปิดกว้างอยู่เสมอส่วนเซบาสเตียนเฮอร์เนสเป็นที่ชื่นชมในการจัดลำดับและเจ้าตัวยังคงโฟกัสกับการคุมสตุตการ์ดโอ้โหนี่คือการรายงานจากโรมาโน่นะครับดูแล้วก็ไม่น่าจะพลิกโผไอ้พวกเรื่องแบบโค้ชพวกนี้เพราะว่าหนึ่งเลยก็อย่างที่บอกไปว่าอยากได้โค้ชที่แบบมีความยืดหยุ่นทางเทคนิคแต่ส่วนตัวนะผมมองว่าโค้ชเก่าๆแม่งก็มีเยอะแยะเว้ยเออมึงควรจะหามานะครับเออนี่คือเอ่อเรื่องของโค้ชใหม่แล้วกันนะครับก็ พูดถึงเรื่องสิ่งที่เสียดายดีกว่าเออผมมียกสามหัวข้อประเด็นหลักๆนะครับก็เสียดายอย่างแรกก็คือ เสียดายที่ไม่ได้ไปกันนานกว่านี้ว่ะส่วนตัวผมโอเครู้แหละว่าเราเริ่มฤดูกาลมาด้วยความห่วยด้วยความแย่จนถึงกลางฤดูกาลเว้ยเออไม่ว่าจะเป็นแท็กติกหรือแม้แต่เวลาพอชแม่งเปลี่ยนตัวเนี่ยมันชอบเปลี่ยนตัวมั่วซั่วมันชอบเปลี่ยนตัวแบบโอ้โหบางทีก็แบบอินดี้จัดนะเปลี่ยนแบ็กซ้ายเป็นปีกเปลี่ยนปีกเป็นแบ็กขวาอะไรประมาณนี้ส่วนตัวผมผมมองว่าบางทีมันก็ผิดพลาดในการตัดสินใจในการที่จะเลือกนักเตะลงสู่สนามแต่ พอมาท้ายฤดูกาลเนี่ยมันเห็นได้ว่าห้านัดหลังนะครับดูดีขึ้นมาแล้วนะ เออดูดีขึ้นมาแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำหรือแม้แต่การลองแผนหลังสามเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าการต่อบอลการเข้าทำหรือแม้แต่การทำชิ่งหนึ่งสองหรือแม้แต่การจ่ายบอลปุ๊บมีการหลอกจ่ายมีการจ่ายซ้ายมีการจ่ายขวาแล้วตบ cut back เข้ามายิงเนี่ย มันเป็นการทำเกมรุกที่ดูดีอยู่เหมือนกันแล้วสถิติเกมรุกของห้านัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหเชลซีเถื่อนมากๆนะครับก็ถือว่า น่าจะติด top สี่อ่ะเออหลังจากปีใหม่กลับมานะครับเออสำหรับการทำเกมรุกแล้วก็การ จบสกอร์ได้เออส่วนตัวนะผมมองว่าเรื่องนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมเสียดายอีกหนึ่งอย่างนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ นักเตะดูมีความที่จะเชื่อมั่นในพอร์ตเลยเว้ยเออจริงๆไม่ว่าจะเป็นดีเจไม่ว่าจะเป็นเบอร์นัวบาดิชิลเนี่ยคู่กองหลังเนี่ยกับเทเบอร์ชาโลบาหรือแม้แต่มาร์คูคูเรยามาโลกุสโตไกเซโดกาลักเกอร์เอนโซถึงแม้จะเจ็บไปแต่เอนโซก็น่าจะมีความเชื่อเชื่อมั่นอยู่ดีอ่ะเข้าใจปะเออแล้วไม่ว่าจะเป็นมาดูเอเก้มูดิกแจ็คสันพาวเมอร์เนี่ย นักเตะดูมีความ รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเห็นได้จากห้านัดหลังสุดเว้ยคือเหมือนเราจะแพ้ไม่ได้อะยังไงเราก็ต้องยิงยังไงเราก็ต้องยิงเพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขากดดันเราอยู่ตลอด ในการที่จะลุ้น top five ที่จะลุ้นตั๋วไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยเขากดเขากดดันเราตลอดเขาไม่อยากให้เราไปเล่นหรอกแต่สุดท้าย ผมจะบอกให้แบบนี้นะว่ามันผ่านมาได้ไอ้ห้านัดเนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันซึ่งพอโดนปลดไปเนี้ย พอพอโดนปลดไปแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักเตะเนี่ยจะยังมีความเชื่อมั่นกับโค้ชคนใหม่อยู่หรือเปล่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้ชคนเก่าอ่ะอุตส่าห์เขาทำดีอุตส่าห์เขาน่าจะได้โอกาสแต่ผมก็มองว่ามันก็อาจจะไม่ใช่จะได้โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออส่วนตัวผมผมก็ผมก็มองว่าอนาจิตัง เข้าใจบอร์ดเข้าใจเราแต่อันนี้ผมมองว่าบอร์ดควรจะให้เวลานิดนึงเพราะว่าพอร์ตมันก็ไม่ได้แย่เออแล้วถ้าสมมติได้ไปเล่นยูโรป้าแล้วพอร์ตได้ทำทีมต่อปีหน้าเนี่ย ไม่แน่นะเว้ยเผลอๆนะ อาจจะดีกว่าฤดูกาลนี้ก็ได้เอออันนี้คือผม ไม่ได้มองแบบดูเวอร์ดูอลังการหรืออวยพอร์ตนะเออแต่ผมมองจากห้านัดหลังสุดแล้วก็มองจากนักเตะที่มันดูจะมีความเชื่อมั่นเว้นอ่าอ่าขนาดเอ็นคูอ่ะลงมาไม่กี่นัดอ่ะยังยิงได้ยังเล่นได้ดีเว้ยการเข้าทำอะไรต่างๆนานาดูว่าดูเหมือนว่าเอ็นคูนั้นจะเข้าใจในบทบาทเอ่อในการเล่นของแท็กติกของพอร์ตมากขึ้นนะเอออันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันว่า เอ่อเป็นเรื่องที่แบบน่าเสียดายจริงๆเออประมาณนั้นแล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือแผนการเล่นพอร์ตเนี่ยห้านัดหลังสุดไม่ได้แย่อย่างที่ผมบอกไปสามกองหลังขึ้นเกมมาร์คคูริยาหุบไปเล่นตรงกลางจ่ายบอลทำเกมลุกวิ่งสลับหาพื้นที่ได้ดีแล้วโค้ชใหม่ที่เราจะเอามาเนี่ยโอ้โหดูรายชื่อดิอ่ะเดี๋ยวผมดู list รายชื่อใหม่นะมันจะเป็นแบบโค้ชแบบอายุน้อยๆทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่ทูเคิลไม่ใช่เอ่อไอ้พวกแบบ โค้ชเก่าๆที่เราแบบเก่าๆที่แบบมีประสบการณ์นะเว้ยเป็นโค้ชใหม่ๆทั้งนั้นเลยอะเดเซบี้อย่างเงี้ยโอเครู้แหละว่าเป็นโค้ชแบบเนื้อหอม เป็นโค้ชที่แบบดูดีเอ็ดดี้ฮาวแบบเนี้ยโอ้โหคุมเล่นกับเอ่อทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยได้อย่างดีเลยทำทำทีมนิวคาสเซิลได้อย่างดีแต่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า โค้ชคนนั้นน่ะแผนแท็กติกเนี่ยมันจะเป็นหลังสาม เป็นแผนเก่าที่นักเตะเราถนัดอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวผมผมมองว่าหลังสามก็ไม่ได้เล่นดีได้ทุกเกมหรอกบางทีมันก็ต้องสลับอ่ะอย่างอย่างที่โรมาโน่บอกว่ามันควรจะมีความยืดหยุ่นนะอ่ะมันก็ถูกแล้วแต่ ถ้ามันเล่นดีอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันเยอะป่าวะเดี๋ยวคอยดูนะ ต้องไปเริ่มต้นใหม่ต้องไป pre-season ดีไม่ดีนักเตะบางคนเล่นไม่เข้าแผนต้องโละทิ้งอีก ทีมแม่งแย่อีกทีมแพ้อีกอย่างเงี้ยคือแบบผมไม่อยากให้มันเกิดภาพนั้นแล้วอะ เรารู้เว้ยว่ามึงให้สัญญานักเตะเจ็ดปีมึงก็อยากดูนักเตะที่จะพัฒนาต่อไปแล้วทำไมโค้ชมึงจะดูไม่ได้เพราะว่าบอลยุโรปแม่งมันก็ได้ไปอะมันทำตามแผนอยู่แล้วเออประมาณนั้นนี่คือความรู้สึกของผมนะครับที่มีต่อบอร์ดบริหารแล้วก็มีต่อพอร์ตนะครับก็ไม่รู้นะว่าทุกคนเสียดายกันหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผม ผมโคตรเสียดายเลยเออแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะ เอ่อยอมรับไม่ได้แต่ก็ต้องทำใจแล้วต้อง move on ต่อไปนะครับเออก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน